ว้าว นี่เราหลงมาอยู่กันที่แมพ Identity Identity อะไรวะ เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ที่หน้านี้แล้วกัน หน้าคลิปนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นแมพผีตาแดง ที่เราชอบเล่นถ่ายคลิปใน TikTok กันนั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็นี้เราก็จะลองเล่นดูอีกสักรอบหนึ่งนะคะ แบบยาวๆเลย แต่ไม่รู้ว่าคลิปมันจะยาวหรือเปล่านะ แต่ว่าน่าจะยาวแหละมั้ง
กดคีย์ใดๆเพื่อดำเนินการต่อ ฉันฮัชโตะชินาวริมาจากไหน ฉันชื่อมิริน ฉันมีหมอ หมอของฉันช่วยฉันได้ ฉันไปที่หมอของฉัน คุณดูฉัน หมอของฉันพูดกับฉัน ฮัชโตะชินาวริ ไม่ได้เหนื่อยนะจริงๆ โย่นอนหลับเหรอ ฉันยังไม่เคย เขามองฉัน ทำไมไม่ เอ๊ะ ทำไมไม่โย่หลับเหรอ ฉันไม่อยาก ทำไมไม่
โอ้ my god ทำไมแปลภาษาของ Roblox มันแปลกๆอะข้ามดีกว่าทุกคน อู้ตอนนี้นะคะเราโอ้ตอนนี้เราก็มากันที่เขาวงกตแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ มืดมากๆเลย เดี๋ยวเราจะเดินกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะทุกคน เพราะว่าเรายังไม่คุ้นชินกับเส้นทางกันที แล้วก็เหมือนเราจะไม่คุ้นด้วยนะ นั่นแหละ ตอนนี้ภาวนาว่าอย่าให้ตัวอะไรโผล่มาตอนนี้นะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง และผู้อื่น ชึบ ไม่คุ้นเลย อุ๊ย มันทำไมมืดแปลกๆ สักครู่นะทุกคน โอเค แล้วก็มากันแล้ว แล้วก็เจอเพื่อนแล้วด้วย แต่ว่าทำไมเพื่อนทำแม่งแปลกๆ อ๋อ โอเค เพื่อนตัวจริงไม่ใช่บอทนะคะ ซึ่งมันจะมีตัวที่แบบว่าแบบ เป็นคนที่ปลอมตัวเป็นเพื่อนคนนั้นหลังจากที่เขาได้ฆ่าเพื่อนของ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มาต่อทุกคน <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่เราก็อยู่ในเขตแสงสว่างแล้ว แล้วก็หวังว่ามันจะไม่มืด เฮ้ย อยากให้มันมีปุ่มวิ่งมากเลยอะ แต่มันไม่มีให้ปุ่มวิ่งอะ มีแค่ว่าตอนที่แบบเราโดนผีไล่แล้วเราสามารถวิ่งได้ โอ้โห มืดแล้ว อุ๊ย ฉันเห็นผีตาแดง อ๋อ มันตามเพื่อนเขาหรือเปล่า อันนี้นะคะ ผีตาแดงที่เราตามหานะคะ ถึงจะไม่ค่อยอยากตามหาก็เถอะ แล้วก็เราก็ไม่ควรจะไปเสี่ยง หรือเปล่า โอ้ my god ไปดีกว่า เราจะไม่เสียเวลากับผีตาแดงนะคะตอนนี้ เราจะต้องตามหาทางออกก่อน เพื่อความปลอดภัยของเรานั่นเอง ทางตัน โอ้ โอ้ เดี๋ยว ฮะ อ๋อ สู้ๆเพื่อน <laughs> สู้ๆ เดี๋ยวเราเดินกันต่อ โอ้ ตัน ตัน ไว้หวัดดี เหมือนจะไม่ใช่ผีตาแดงธรรมดาแล้วสิ งั้นเดี๋ยวเราจะเดินกันต่อไปเพื่อความ โอ้ my god ฮะ อะไรวะ เอ้ย วิ่งเร็วเกิน ทำไมเกิดอะไรขึ้นเพื่อนไล่กันเหรอ เอ้ย ไม่มีใครกรี๊ด จริงๆ อือหือ ว้าย มาแล้ว ไล่ใคร อ๋อ ไม่ได้ไล่เรา โอเค แล้วเราจะกรี๊ดทำไมก่อน เราก็เดินกันต่อไปนะคะ หลังจากที่เพื่อนเราก็น่าจะ โอ้ my god โอ้ my god ผี ปุ่มวิ่ง ขอร้อง ปุ่มวิ่งช่วยมาหน่อย โอเค เราปลอดภัยแล้วแหละ มั้ง เรารอดใช่ไหม เรารอดใช่ไหม ขอร้อง อย่าเงียบเกินไป ขอร้อง ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 เอ้ยใช่ เอ้ยเจอแล้ว ทุกคน ทุกคนเราเจอแล้ว ถ้าเราเจอข้างหน้าเป็นปุ่มสีแดงหรือทางเข้าเราก็ให้เดินมาทางนี้เลยนะ เพราะว่าเรายังไม่คุ้นชินกับเส้นทางกันที เอ้ยเราเจอแล้ว นี่เราก็เลี้ยวทางนี้นะทุกคน เฮ้ยดีใจ โอเค แล้วเสร็จทีนี้เราก็ แล้วก็เดินไปตรงนั้นเลยเนาะ เพื่อให้ ทางแมปมันเซฟจุดเกิด เวลาเราตายเราก็สามารถเกิดข้างๆนี้ได้ นี่ไงมันก็จะบันทึกข้างล่างนี้ ต่อไปเราก็รอให้ปุ่มมัน เขียวแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรา speedrun กันดีกว่า Let's go ตอนนี้นะคะเราก็สามารถเปิดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรากดเปิดเลยแล้วกันเนาะ โอเค
อย่างแรกนะคะให้เราเดินตามแสงไฟเลยเนาะเลี้ยวขวาก่อนเลย แล้วเสร็จทีนี้นะคะเราก็จะเลี้ยวซ้ายกันเนาะ เพราะว่าเราต้องเดินตามแสงไฟนะทุกคนแต่ถ้าทุกคนแบบไม่รู้ทางไปเราก็เดินตามแสงไฟเลยเนาะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวขวานะทุกคน แล้วก็ เลี้ยวซ้าย ชึบเลี้ยวซ้ายเหมือนกัน แล้วก็เดินตรงเลยนะทุกคน โอ้ my god นี่ทางนี้ เลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวขวา เดินตรงเลยนะทุกคน ต่อไปก็จะเลี้ยวซ้าย เดินตามนี้เลย ชึบ
เมื่อกี้ลืมสังเกตว่ามีผีมา โอ้ my god โอ้ my god เอ๊ะ อู้ เหมือนจะเจอเพื่อนแฮะ โอ้ยใจเย็น เดี๋ยวเราจะรอต่อไปกันดีกว่านะคะทุกคน Let's go โอเคมา เราไปกันต่อนะคะทุกคน
ขวา แล้วก็ซ้ายนะทุกคน แล้วก็ขวาประมาณสองครั้งนะคะทุกคนเพื่อความปลอดภัย แล้วก็ระวังผีตัวขาวด้วยแล้วกันเนาะ แล้วก็เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวขวา ต่อไปเราก็เลี้ยวซ้ายทุกคน แล้วก็ระวังหลังด้วย ชึบ เลี้ยวซ้าย ซ้าย ขวา เอ๊ะ ขวา แล้วก็ซ้าย แล้วก็เดินตามนี้เลยนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นทางยาวนะ เราก็อาจจะต้องระวังผีสักนิดนึง ระวังอย่างสูงเลยแหละ ถ้ามีหิ่งห้อยบินมาก็เตรียมตัวเตรียมใจได้เลยนะทุกคน เพราะว่าสิ่งที่ตามมานั้นไม่ใช่คนนั่นแหละ รู้เรื่อง นี่เราเจอไฟแล้ว แล้วก็เราก็จะเลี้ยวซ้าย แต่ว่าต้องดูหลังด้วยนะทุกคน เพื่อความปลอดภัย เลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวขวา แล้วก็เดินตามนี้เลยนะทุกคน เอ๊ะ ทางนี้ แล้วก็เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะ ชึบ ซ้าย ขวา
ถึงแล้วทุกคน โอเค เดี๋ยวเรา อันนี้มันก็จะเซฟให้อัตโนมัติเลยนะ เราต้องดูด้วยนะว่ามันเซฟหรือเปล่า เสร็จทีนี้เราก็กดอันนี้รอเลยเนาะ ว่ารอให้ผีมานั่นแหละ หรือว่าหิ่งห้อยมา อ่ะ เดี๋ยวเราจะรอต่อแล้วกันเนาะ สปีดรันเลยแล้วกัน โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงกันที่ <coughs> หน้าประตูทางด่านไปทางต่อไปเนาะ เดี๋ยวเราแก้รหัสมอสกันดีกว่าทุกคน อาจจะช้านิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราได้รหัสผ่านแล้วนะคะทุกคน ไม่ใช่ด้วย โอเค ทุกคนเราได้แล้ว นี่ สวยเวอร์ แล้วเราต้องทำยังไงต่อ เราต้องทำไงต่อ รหัสเหรอ แต่ว่าเราให้ใส่มั่วๆปะ สักครู่นะทุกคนเดี๋ยวเราขอไปดูเทคนิคแป๊บ โอเคค่ะ หลังจากที่เราได้แก้รหัสผ่านแล้วนะคะ แล้วก็รู้แล้วเนาะว่าเราต้องเปลี่ยนจาก 3 เป็น 1 นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราใส่รหัสกันเลย 1609291 ชิป โอ้ โอเค ได้แล้วทุกคน อุ๊ย ตื่นเต้นอะ ไปกันดีกว่าทุกคน Let's go แล้วไงต่อ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับแมพ identity fraud ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าเนาะ ก็อันนี้ครั้งแรกเลยนะคะที่จบแบบสวยงามหลังจากที่เราเล่นกันมาตั้งนานนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาเล่นแล้วก็อยากจะแก้รหัสมอสแต่ว่าแก้ไม่เป็นเดี๋ยวเราจะส่งลิงก์แก้รหัสมอสหรือว่าแก้รหัสอื่นๆนะคะ ที่ใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย